สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตทุกท่านนะครับ อะไรนะ <laughs> เอ็นร้อยหวายอักเสบ เอ็นร้อยหวายอักเสบรักษาอย่างไรนะครับ เอ็นร้อยหวายอักเสบเนี่ย สาเหตุเกิดได้จากหลายอย่างเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของการบาดเจ็บข้อ หลังข้อพับบาดเจ็บที่น่อง จริงๆน่องก็คือ gastrocnemius เนี่ยมันมีการ รวมตัวกันที่เอ็น ตรงส้นเท้าเราเรียกว่าเอ็นร้อยหวายนะ คือสมัยก่อนเนี่ยถ้ามีการทำผิดเขาก็จะเอาเชือกไปร้อยตรงนั้นเขาเลยจะเรียกว่าเอ็นร้อยหวายจริงๆมันคือ TA tendon นะฮะ ซึ่ง มันเป็นเอ็นที่ใหญ่มากแล้วก็ อาจจะมีการฉีกขาดหรือว่าอาจจะมีการ อักเสบเพราะว่าติดเชื้อมีแผลพวกนี้ครับ พอมันเป็นแบบนี้แผลมันก็จะทำให้การใช้งานของเอ็นไม่ได้ เสียงเบาใช่ไหม อ๋อไม่เข้าใช่ไหมเสียงไม่เข้าใช่ไหมครับ พอได้ไหมครับ โอเค ตอนนี้มันเหมือนอัพ iOS แล้วก็ใช้ไมโครโฟนแบบ ปกติไม่ได้ ไม่เป็นไรเราก็พูดผ่านกล้องเลยละกันนะครับ ต่อเนาะก็คือ เอ็นที่บริเวณน่องเนี่ยมันเกิดการอักเสบนะครับที่น่องลงไปจับที่ส้นเท้าเราเรียกว่าเอ็นร้อยหวายทีนี้ รักษาอย่างไรเราก็จะรักษาที่ การดูว่าแผลของเอ็นเนี่ยมันมีการ เจ็บมากเจ็บน้อยเท่าไหร่มีการฉีกมากไหมมีการ เขาเรียกว่ามันขาดมากเท่าไหร่ถ้ายิ่งขาดเยอะโอกาสที่มันจะฟื้นตัวเนี่ยมันจะช้า ดังนั้นการรักษานะครับ อย่างแรกต้องรู้ก่อนเลยว่า มันขาดเนี่ยเกรดไหนถ้ามันขาดอยู่แบบว่าประมาณสักเกรด3คือมันขาดหมดเลยอย่างเงี้ยคุณหมอก็ต้องผ่าตัดซ่อมเนาะแต่ว่าถ้ามันขาดแค่บางส่วนเราก็คงไม่ต้องผ่าตัดละแต่ว่าเราก็ต้องรอให้มันฟื้นกลับมาในช่วงแรกอาจจะมีการป้องกันการเคลื่อนไหวก่อนแต่พอผ่านระยะหนึ่งไปเราก็อาจจะต้องมาเริ่ม อาการอักเสบเริ่มดีขึ้นเราก็จะมาใช้การ ออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นหรือเอ็นมันแข็งแรงขึ้นนะครับดังนั้นเฟสของการทำกายภาพบำบัดมันจะแบ่งออกเป็นเฟสแรกๆกับเฟสหลังๆพอเฟสแรกๆเนี่ยมันจะลดอาการปวดอาการบวมอาการอักเสบ ช่วยซ่อมแซมแผลที่เอ็นร้อยหวายเนี่ยมันดีขึ้นแต่ถ้าเฟสหลังๆแล้วเนี่ยเราจะเพิ่มความแข็งแรงเพื่อให้เขากลับมาใช้ฟังก์ชันของเอ็นร้อยหวายได้ดีขึ้นฟังก์ชันของเอ็นร้อยหวายทำอะไรบ้าง เดินเลยครับเดินวิ่งกระโดดพวกนี้ถูกไหมฮะดังนั้นการ training ก็จะสำคัญเนาะซึ่ง เราก็คงจะสอน ในตอนเย็นที่จะเป็นสอนการออกกำลังกายแต่เย็นนี้จะเป็นสอนการออกกำลังกายเพื่อลดอาการปวดเพื่อลดอาการปวดน่องและเอ็นร้อยหวายเราจะเป็นการยืดเหยียดธรรมดาแต่พออาการเริ่มดีขึ้นหรือว่าคนที่เป็นเรื้อรังแล้วยังไงต้องตามต่อในเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงผมจะสอนออกกำลังกายอยู่2แบบนะเพื่อลดอาการปวด โดยการยืดเหยียดเป็น stretching แล้วอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเพื่อ strength training เพื่อความแข็งแรง พวกนี้มันจะมีความแตกต่างกันนะครับ เราจะต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องเหมาะสม ดังนั้น เวลาออกกำลังกายถ้าเจ็บต้องปรึกษานักกายภาพบำบัดเนาะโอเค
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดูมันสั่นๆนิดนึงนะ สวัสดีทุกท่านนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวขอสวัสดี
คุณนางงามเอ้ยนางสาวมะกอ
นางสาวมะกอกครับ สวัสดีคุณเก
คุณเก๋
๋
ค่ะ
สวัสดีคุณ
นี่
นิธนัน
ค่ะ
ครับ สวัสดีคุณอรชรนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมี ไลฟ์สอนของกายภาพน่ารู้กับอนุชาคือยื่นออกไปไกลมากไม่ได้นะเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหมครับ
ไลท์
แล้วกล้องก็สั่นๆนะ
อืมพอดีใช้ขา
โอเค ใช่ค่ะแล้วไมค์มันไม่ได้ยินไม่เป็นไร
ใช้
แต่ว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะเป็น ตอนเย็นจะเป็นใช้โปรแกรมก็ไม่มีปัญหาเรื่องไมค์
ค่ะ
โอเค
ใช้
ก็เดี๋ยวตอนเย็นนะครับ แล้วพบกันกับการ ไลฟ์สอนเรื่องการออกกำลังกายลดอาการปวดที่เอ็นร้อยหวายหรือว่าปวดน่อง พวกนี้เราสามารถทำด้วยตัวเองได้ประมาณกี่โมง
ประมาณ2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
หลังเลิกคลินิกที่พี่บูลค่ะ
หลังเลิกคลินิกแล้ว ในส่วนของการใช้ยาถามว่ากับเอ็นร้อยหวายเราใช้ได้ไหม
อืมใช้ได้ค่ะลดอาการปวดอาการอักเสบในช่วงแรก
ในช่วงแรกๆ แต่พออาการมันเริ่มดีขึ้นอักเสบลดลงแล้วสุดท้ายเราต้องไป strength training
ๆใช่
เพราะว่าอะไร ถ้าเราไม่ออกกำลังกาย strength training โอกาสที่จะบาดเจ็บซ้ำก็สูงเนาะก็คือเดี๋ยวพอเราไปวิ่งเราก็จะกลับมาเจ็บอีก
ก็สูง
หรือว่าพอเราไปเดินไปใช้งานก็จะฉีกขาดอีกนะแต่ว่าถ้าเผื่อเรา
อืม
training ก็คือการฝึกอะฝึกให้มันแข็งแรงขึ้น
อืม
เนาะเหมือนเอ็นมันเคยฉีกเป็นแผลเราจะกลับมาใช้งานเลยทันทีได้ไหมมันก็ได้แต่ว่ามันก็คงไม่ได้เต็มประสิทธิภาพ
มันมีแผล ใช่
ถ้าเราอยากให้มันเต็มประสิทธิภาพเราก็ต้อง train ให้เขาขึ้นมา ดังนั้น phase มันจะสักระยะหนึ่งดังนั้น การจะทำให้มันหายปวดนะไม่ยาก แต่ทำให้มันกลับมาใช้งานไม่ง่าย ดังนั้นต้องใช้เวลานะครับ
ค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวพบกันตอนเย็น ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับอาการ
เอ็นร้อยหวายอักเสบ
เอ็นร้อยหวายอักเสบเนี่ยให้ทิ้งคำถามไว้แล้วเดี๋ยวน้อง
จะมาเลือกคำถามจากใน่ไลน์นี้นะ
ใช ครับ แล้วเดี๋ยวจะมาตอบให้นะครับ ใครเคยมีอาการปวดที่น่อง หรือว่าที่ส้นเท้าหรือที่
อืม อ่า
บริเวณเอ็นร้อยหวายก็เล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยก็ดีนะครับ สวัสดีคุณจิตตาครับ สวัสดีคุณ
สุมนค่ะ
สุมน สวัสดีคุณ
คุณนี้
นิ
สวัสดีคุณอ้อ
คุณสาว คุณอ้อ
ค่ะ
คุณธนพร คุณอ้อบอกว่า ลูกชายเจ็บเรื้อรังอายุ10
อื
กำลังโตเลยเนาะ ต้องรีบเอาไป train หน่อยนะครับ
ม น่าจะ
ไปฝึก
จากออกกำลังกายหรือเปล่าเนาะ
เล่นกีฬาอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าเล่นกีฬาต้องระวัง อ๋อ การออกกำลังกายเนี่ย ถ้าเด็กนะ ถ้าเด็กอายุไม่ถึงอายุไม่เกิน 12 ปี อย่าให้เขาเป็นใช้ load ใช้น้ำหนักอ่ะ
อ่า
คือให้เขาใช้ body weight นะครับ อย่าใช้เป็นน้ำหนัก ถ้าใช้น้ำหนักเดี๋ยวจะเกิดการโตของกระดูกที่ผิดปกติ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเกิด
อืม
Osgood syndrome ที่มันมีหินปูน มีกระดูกงอกออกมา
อืม
ซึ่ง
อ่า
มัน overload เขาเรียกว่า
อื
overload load ของ
ม
body weight เขาเยอะเกินไป นี้การไปทำพวกนี้มันจะมีโอกาสทำให้เขาเจ็บ แล้วเจ็บเรื้อรังยาวเลยนะ โตขึ้นนี่แบบ โตยาวเลยนะครับ อันนี้คุณหมอเขาฝากมานะ ดังนั้นเวลาเรา
อืม
training เนี่ยไม่ควรที่จะ
ใช้น้ำหนัก
ไม่ใช่น้ำหนักใช้ body weight อย่างเดียวครับ แล้วก็เป็น functional เป็นการออกกำลังกาย ถ้าใครไม่รู้ต้องทำไงพูดเป็นภาษาอะไรไม่รู้ไปปรึกษานักกายภาพเลยนะครับ
อืม
เพราะว่าผมก็จะมานั่งสอนไม่ได้มันเยอะมากเนาะ
<laughs> คุณสุวรรณถามว่าตอนเย็นกี่โมงก็2 ทุ่มค่ะหลังปิดคลินิก
2 ทุ่มหลังปิดคลินิกเอ็นร้อยหวายอักเสบนะครับตอนเย็นทิ้งคำถามไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อย่าง คุณอ้อเนี่ย เดี๋ยวรอดูวิธีการออกกำลังกายลดอาการปวด แล้วก็อาทิตย์หน้าจะสอนออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและ refunction นะ
อืม
สำคัญนะครับ
ค่ะ
ปวดตามข้อคุณสาวบอกปวดตามข้อเดี๋ยวต้องดูว่าปวด
ปวด
ข้อไหน
ข้อไหนหรือว่าหลายๆข้อ
เป็นโรคอะไร
<laughs> ค่ะ
บางทีมันก็เป็นโรคอื่นๆ
ใช่
อาจจะต้องใช้ยาร่วมด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ
โอเค
โอเคเนาะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ เราก็ยังไลฟ์กันต่อไป กลางคืน
อ๋อเย็นเย็นอ๋อ2 ทุ่มคือกลางคืนใช่ไหมใช่ค่ะ
มันยังเย็นของเราครับ คลินิกเพิ่งปิด
<laughs> โอเคค่ะ
<laughs> คลินิกปิด 2 ทุ่ม ก็เลยเรียกเย็น
ค่ะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอน
สองทุ่มประมาณ 2 ทุ่ม
ประมาณ2 ทุ่มอาจจะเร็วกว่านั้นถ้าคนไข้หมด
ค่ะ
ครับ แล้วพบกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ